สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคำสั่งถ้าชนขอบแล้วสะท้อนกลับ ถ้าชนขอบแล้วสะท้อนกลับคืออะไรเอ่ยนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอ้นขอไปเลือกตัวละครก่อนนะคะ ขั้นตอนเลือกตัวละครก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เด็กๆเลือกตัวละครที่อยากได้นะคะแล้วเราจะมาเขียนโค้ด เราสามารถปรับขนาดได้หรือว่าปรับตำแหน่งได้นะคะ โดยการเลื่อนตัวละครไปเลย หรือถ้าเราจะปรับขนาดนะคะ เรามาที่คอสตูม แล้วก็ลากคุมทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดตัวละครเลย แล้วเราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย จะให้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดค่ะ โอเค คุณครูขอเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวละครที่เหลือคุณครูขอลบออกก็ได้ แต่เด็กๆไม่ลบก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ค่ะอ่าต่อไปเราจะมาเริ่มเขียนโค้ดกันนะคะ โค้ดวันนี้ง่ายๆมากเลยค่ะ คำสั่งแรกเมื่อคลิกเหมือนเดิมค่ะ เมื่อคลิกจะให้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ต่อไปเป็นคำสั่งวนซ้ำตลอด วนซ้ำตลอดคืออะไรเอ่ย จะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดหยุดนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะกดหยุด ต่อไปคำสั่งสำคัญของเราวันนี้ ถ้าชนขอบจะให้สะท้อนกลับนะคะเราลองมาใส่ดู กดเล่นเกิดอะไรขึ้นไหมคะ ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะยังไม่สั่งให้ตัวละคร คือตัวลิง มันเดินหรือว่ามันวิ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอมาใส่คำสั่งการเคลื่อนที่ให้ลิงหน่อยนะคะ เคลื่อนที่ สิบเก้า เด็กๆสามารถปรับได้นะคะ ถ้าอยากให้เคลื่อนที่เร็วก็ใส่เพิ่มนะคะ ยี่สิบเก้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้ช้าก็อาจจะลดลงเหลือ ห้าเก้า สี่เก้า แล้วแต่นะคะโดยการที่เรานะคะจะมาคลิกคำสั่งทิศทางนะคะ แล้วปรับทิศทางให้เขานิดนึงนะคะ โดยใช้ปุ่มสัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมเข้าหากันนะคะ เด็กๆสามารถปรับได้เลยนะคะ น้องลิงของเราก็จะไม่หัวทิ่มนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเราลองมากดเล่นกันนะคะ โอเคอันนี้ถ้าใครคิดว่าเร็วไปหน่อยเราก็สามารถปรับได้นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่อาจจะลดลงมาเหลือ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครที่บอกว่าช้าก็อาจจะปรับเพิ่มได้นะคะ อันนี้คือการเขียนคำสั่งให้ตัวละครหนึ่งตัวนะคะ เอ๊ แต่ถ้าคุณครูอ้นอยากให้มีสองตัว งั้นเดี๋ยวครูอ้นพาทำสองตัวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวคุณครูขอเลือกตัวละครก่อน เราสามารถเลือกตัวละครได้นะคะ เหมือนเดิมเลย อ่า ตัวนี้มันใหญ่ไปคุณครูขอปรับขนาดนิดนึงนะคะ โดยลากคุมหมดแล้วก็ย่อลงนะคะ ให้มันขนาดใกล้เคียงกับตัวละครที่เป็นลิงนะคะ สามารถปรับตำแหน่งได้ แล้วเราก็กลับมาที่หน้าโค้ดนะคะ เขียนโค้ดเหมือนกันเลยค่ะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดเลือกว่าจะเขียนโค้ดตรงไหนด้วยนะคะ จะมีรูปลิงกับรูปสีเขียวๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร เราสามารถเขียนโค้ดเหมือนกันได้เลย เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เมื่อคลิกวนซ้ำตลอด วนซ้ำตลอดก็คือ การให้มันทำไปเรื่อยๆนะคะ คำสั่งที่ให้มันทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกด stop มันนะคะ เอ๊ะ จะสังเกตว่าหัวของตัวสีเขียวๆเนี่ย มันสลับอีกแล้วเหมือนตัวลิงเมื่อกี้เลย เรามาแก้ตรงคำว่าทิศทางนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลบร้อย ลบเก้าสิบนะคะ เราจะมากดตรงปุ่ม ปุ่มตรงกลางนะคะ ที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหันหน้าเข้าหากันนะคะ เรามาทดสอบกันดูว่าจะได้ไหมเอ่ย เริ่มได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่พื้นหลังค่ะ เลือกพื้นหลังเลยค่ะ ที่ตัวเองชอบหรือเด็กๆสามารถเลือกพื้นหลังมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad ที่ตนเองมีก็ได้นะคะ รูปที่คุณครูเลือกอยู่เป็นรูปที่มาจากโปรแกรมเนาะ เขาก็ให้รูปมาหลากหลายค่ะ คุณครูจะให้เข้าไปอยู่ในปาก โอเค อ่ะ งานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆช่วยคุณครูเพิ่มตัวละครขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ให้มันวิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะ ขออีกหนึ่งตัวหรือใครจะทำเยอะกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะคะ เด็กๆเวลาใส่โค้ดอย่าลืมดูด้วยนะคะ ว่าเราใส่โค้ดที่ตัวละครตัวไหนนะคะ โค้ดแต่ละตัวละครจะใส่โค้ดเหมือนกันเลยนะคะ โอเค อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะเด็กๆ